นี่ น้ำไม่อยู่ได้มันนะ
น้ำพี่ใสกว่า
ใส
แข็งแรงอยู่พี่
โอเคไปเดี๋ยวมันเป็นแผลเอาลงเลย
แข็งแรงอยู่พี่แข็งแรงอยู่
กับข้าวเพียบเลยสวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีครับผม
ครับผมตั้มวังดูครับโอ้
อันนี้อ้าวไม่ใช่
ครับผมบ่าววันชัยเมืองอุบลคนภูเขาครับผม
อันนี้คุณพ่อเทพนะครับคุณพ่อเทพเป็นพ่อของเพื่อนของพี่วันชัยนะครับวันนี้เรามาบุกถึงบ้านแพ้ว เอ้ยบ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
ที่ไหนนะพ่อเขาเรียกอะไรตรงนี้
ดอนพรม
ดอนพรม
ดอนพรมอำเภอบ้านแพ้ว
ใช่
อำเภอบางแพ
บางแพราชบุรีอ๋อขึ้นเขตราชบุรีนะครับวันนี้มาที่สวนพ่อนะครับโอ้โหพื้นที่กว้างขวางมีบ่อกุ้งบ่อปลานี่ครับเมนูแรกครับผมปลาฉลามทอดเอ้ยไม่ใช่ปลาหมอบ่อกุ้งนะครับนี่ปลาหมอบ่อกุ้ง เมนูที่สอง ปลาไหลครับผม โอ้ปลาไหลนี่ปลาดุกที่บ่อใช่ป่ะ ปลาดุกนี่ครับปลาดุกย่างโอ้โหสุดยอดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมพี่น้องอันนี้กุ้งมังกรครับ
โคโยตี้
โคโยตี้โอ้โหยังดิ้นอยู่เลยโอ้ จับโคโยตี้กินได้เลย มาใส่กันเลยพี่เอาข้าวพี่หน่อย
ผมมีแล้ว
พ่อเขาทานแล้วนะครับเดี๋ยว
ครับ
วันนี้ขออนุญาต จิม อันนี้
ผมคนไทยครับผม
อันนี้ทิศานะครับ
คนไทยแต่ชอบข้าวเหนียว
ทิสาผัดตอนนี้ สภาพพ่อครัวเดี๋ยวให้ดูพ่อครัวหน่อยครับผม
ดูกุ๊ก
กุ๊กไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้พา ทีมงานมาเที่ยวบ้านเพื่อนของพี่เอาบ่าววันชัยนะครับแล้วก็พาตั้มวังดูมาชมบรรยากาศนอกบ้านบ้างจะได้ไม่อดอู้นะครับ ก็ พามาดูลูกพี่กินข้าว ขออนุญาตกินเลยแล้วกัน เป็นไง ผัดปลาไหลกุ้งอร่อยมาก
อะไรผัดเผ็ด ใจอ่อนออก
ของสดๆทั้งนั้นเนี่ย ไม่เคยแช่ไม่ได้แช่เย็นเลย
นี่ครับพ่อเขาไปตักมาเมื่อกี้จากบ่อปลานะครับ
กุ้งก็ปลาหมอก็มาใหม่นะปลาไหลก็มาใหม่
คนภาคกลางแท้ๆเชื้อสายจีนนะครับ ทำรสชาติไม่แพ้คนอีสานบ้านเราเลยนะครับ แซ่บแซ่บ
ตอนนี้ปลาพ่อขายได้ยัง
ปลาผม
ลองหมอหน่อย
วิทย์จากบ่อนี้มาแล้วก็ปล่อยลงส่วนนี้ ไม่ขาย
หมอผัด
อันนี้ไข่และกระเทียมเนี่ย
คิดแล้ว
เนื้อนุ่มมากครับนี่ปลาหมอ
ปลาหมอทอดกระเทียม
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์ให้เขาอยู่ในวงก่อน
ได้ไหมพี่
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม ตัวไม่ใหญ่มากแต่เนื้อนุ่มมากครับ หรือตัวมันเล็กนี่วะพ่อ
ตัวเล็กนี้เนี่ย
อืม
แต่มันนิ่มเพราะ เขาเลี้ยงอาหารบ่อกุ้ง
อืม
แล้วมันกินอาหารบ่อกุ้ง
กินอาหารเนี่ย
มันใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน3 เดือนปลาหมอเนี่ยตัวเท่านี้
อืม วงจรชีวิตมัน
มันคือมันกินอาหารเต็มที่แล้ว เจ้าของบ่อกุ้งอ่ะเขาไม่อยากให้มี
อืม
แต่มันแทกเข้าไปวางไข่
อืมขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์เสร็จแล้วพอเวลาวิทย์กุ้งจับล้างบ่อเขาก็จับตัว ปลาเนี่ยเอามาขาย
อืม แสดงว่า ชีวิตมันอยู่ได้3 เดือนไอ้ที่มันตายเพราะอะไรตายเพราะคน <laughs> จริงๆมันอยู่ได้เป็นปีครับแต่3 เดือนมันตายเพราะคนครับ
ผมเคยตกในคลองเนี่ยนะใช้เขียดหยกปลาช่อน
อืม
เชื่อไหมตัวเท่าฝ่ามือ
ช่อนนะบอกดิ
ปลาหมอ
ปลาหมอโอ้โห
กินเขียดอ่ะ มันกินเหมือนปลาช่อนเลยนะกัดกระชากตึก
อืม
เราก็เตือนพอเตือนมันดึงดึงก็วัดขึ้นมาโอ้โหกำไม่มิดอ่ะ
อือหือ ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาเจ้าบ่อ
มันคงจะอยู่หลายปีตอนนี้ก็มีเนี่ยในคลองเนี่ย แล้วปลา ต้อง เวลาหา จำเพาะหน้าหนาวเท่านั้นปลาทุกอย่างมันที่สุด
อืมใช่ใช่
ใช่หน้าหนาวมันทุกอย่าง
เหมือนหนูยิงหนูเนาะ
งานนี้
อืม
หน้านี้เนี่ย
ยกเว้นแต่หอย
หน้านี้ปลาหมอนจะมันหน้าเนี่ย
หอยไม่มัน
ใช่
เพราะอะไร
หอยอยู่ในดิน
คือ
หอยไม่ต้องกิน
หน้าเนี้ย ลมหนาวลงมันต้องหาอาหารกินเพื่อประทังชีวิตไว้ตอนแล้ง
ฝังดิน
อืม
พอตอนแล้งมันจะ มีกำลังเวลาฝนลงมาปุ๊บมันแทกขึ้นเลย
อืม
โคนต้นเสาว่าผมจับปลาช่อนตัวเป็นโล
โอ้
ฝนตกอ่ะ เนี่ยแถบเนี้ยเวลาฝนตกพรำๆมานะ
อืม
คือตก ตั้งแต่เย็นยันเช้าเงี้ยนะ เดินดูได้เลยเอาถือกระสอบปุ๋ยไปลูก ได้พอแกงอ่ะ
ขึ้นเลยอ่ะ
ยังไม่กิน
ขึ้นปลาช่อนปลาหมอนี่ขึ้นเลยอากาศมันเย็นแล้วฝนมันตกมันขึ้นตามน้ำ
พ่อกินแล้ว
น้ำไหลตรงไหนมันขึ้น
ปลาหมอน่าอร่อยนะ
ไงข้าวเหนียวอร่อยไหม
กินดิ
อร่อยเพราะ
<laughs> เนี่ยเห็นไหมพวกตีปลามาอีกแล้ว
อืม
ไอ้หาปลาแถวเนี้ยเขาไม่ว่าหรอก แต่บางคน
ครับ
ของอยู่นี่ไปมองของในสวนเขา
บอกเขา <laughs>
ผมเคยไล่เลยนะ มันเรือสวนองุ่นเนี่ยเขาจอดเรือเลดไว้ เรือเลดลำเป็นหมื่น มันขับรถมาเนี่ยมาตีปลาเนี่ยแต่มันไม่มองในคลองมันไปมองเรือเลดในสวน
อืม
ผมเจอเข้าผมยืนอยู่ฝั่งเนี้ยผมเห็นเนี่ย ผมบอกเฮ้ย มึงมาทำอะไรอ่ะ มาหาปลาครับ หาปลาคลองอยู่นี่มึงไม่มองอะไรของในสวนเขา
อืม
มึงออกไปเลยนะ เพราะทางนี้มัน ทางตันไง
อืม
มันทะลุไม่ได้
มันออกไม่ได้
ออกไม่ได้มันต้องย้อนกลับ ผมมาอยู่ใหม่ๆอ่ะตรงเนี้ย ผมมาอยู่ 4-5 ไม่รู้จักใครเลย พี่น้องก็ไม่มี เสร็จแล้วมาอยู่ ผักโป่งเนี่ยมองไม่เห็นน้ำเลยนะ
อืม
ผมคนเดียวรื้อตั้งอะทางเนี่ย สุดที่ผมเลย วันหนึ่งวันนี้เอาสองว่างมะม่วงพรุ่งนี้ไม่ไหวแวะเอามาว่างเดียว ก็รื้อไปเรื่อยๆจนหมด น้ำนี่ดำปึ๊ดเลยนะ
อืม
รื้อได้ประมาณเดือนหนึ่งอาบได้ ใส เพราะมันโดนแดดไง
น้ำนี่มันไหลมาจากไหนครับ
น้ำนี่มันจะไหลมาจากคลองดอนสาลี ดอนสาลีก็มาจากลำน้ำ ลำน้ำก็จะมาจาก แถบเมืองกาญ คลองเส้นเนี่ยคลองนู้นมันคลองใหญ่
ลืมบอกกล้องดูพ่อมันคือไม่เห็น อืม
อ่า
อ้าว
สี
เอาละเข้าเฝ้าพระอินทร์เนี่ย
พ่อครัวผมเข้าเฝ้าพระอินทร์นะครับผม คนคุกคักคุกคักก็ วันนี้ให้กินวันสุดท้าย พรุ่งนี้ครับทำงาน เอาหมอมันมากเลย
มัน
ก่อนที่ผมจะมาซื้อที่ตรงนี้นะผมดูหลายแปลง ไอ้แปลงเมื่อกี้ที่ร่มน้ำมันอะ
ครับ ครับ
เบิกสวนนะแปลงนั้นผมก็ดูมา
อืม
แล้วก็ถัดมาบ่อกุ้งผมก็ดูมา
อืม
ข้อแรก ติดถนน
อืม
คนพลุกพล่าน รถวิ่งไปวิ่งมาเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
อืม
ข้าวของหายง่าย
ครับ
เสร็จแล้วมาดูแปลงนี้ผมเดินเข้ามาปุ๊บ รู้สึกมันร่มเย็น
อืม
มันโล่งอ่ะ มันแบบเหมือนอย่างกับว่า เรามีความทุกข์มาแล้วเราเดินเข้ามานี่มันร่มเย็น
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาแปลงนี้แล้วอีกอย่างมันติดคลอง
อืม อืม
คลองกั้นอยู่เนี่ยคนขโมยเข้ามากว่ามันจะเอาของเราไปก็ยาก
เข้าไม่ได้
อืม
ไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราแก่ตัวไปแล้ว คันเบ็ดคันหนึ่งนั่งตกปลาเดี๋ยวก็ได้ค่ากับข้าว
ใช่
ขอให้มีข้าวอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ผมคิดแบบนั้นผมก็เลยตกลงเอาแปลงนี้แล้วแปลงเนี้ย เขาบอกว่าที่ตรงเนี้ย ในโฉนด10 ไร่ ก็ผมขับแมคโครผมรู้นี่
อืม
ผมมองที่มันโล่งอ่ะโอ้ยตรงนี้ไม่ใช่10 ไร่ต้องกว่า
กว่า
ลำรางไอ้เสือเขตมันจะอยู่แถว แถวเสาต้นนู้นไม่ใช่ต้นนี้นะต้นนู้น ลำรางคำว่าลำรางนี่มันจะใหญ่กว่าคลอง ใหญ่กว่าคลองส่งน้ำ เจ้าของเดิมมันเบียดออกไป
อืมเดี๋ยวเข้าหาลำบาก
ใช่ มันเบียดออก
ข้าว
อืม
พอมันเบียดออกที่มันเกินไง ผมก็เลยตัดสินใจว่าที่ทำกินมันเยอะ แต่ว่าถ้าหลวงเขาจะเอาคืนเราก็ไม่ว่า
อืม
ให้คืน นี้เขาไม่เอาคืนหรอก
เนาะมันอยู่ในเขตชุมชน
แล้วนู่นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ มันปล่อยรกหมดเลยนะ ผมเข้ามา ผมรื้อเตียนหมดเลย เอามะพร้าวปลูก ใครจะว่าผมวะ
ฝั่งโน้นนะนะ
หน้าฝั่งถนนนะ ชายถนนฝั่งเนี้ย
อืม
กินมะพร้าวพอ
ผมปลูกมะพร้าวหมดเลยเนี่ย ต้นขี้เหล็กนะ ผมฟันทิ้ง มี2ต้น แล้วตรงนี้เป็นต้นลำพู แล้วก็ถัดไปต้นขี้เหล็ก แล้วก็นู่นก็ไอ้พวกไอ้ดอกเหลืองๆอ่ะ ต้นอะไรนะ แฟนเขาผมเอามาปลูก
ราชพฤกษ์
พี่เอาเลยนะเฮ้ย
ไม่ใช่
ต้นคูณ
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 แต่มันไม่ออกดอก
อืม
ต้นใหญ่เลยนะ ผมจ้างเขาฟัน200พวกพม่า
อืม
เอามาฟันให้
แต่ไม่มีดอก ทำไมไม่มีดอก
คือต้นคูณเนี่ย ถ้าตัดบ่อยๆจะไม่มีดอก ถ้าปล่อยเขาขึ้นไปสูงไปเนี่ย เขาจะมีดอก มันแปลก ถ้าไปตัดแต่งเขาไม่ออกดอก
โอเคกินเพลินเลยครับพี่น้องยังไงขออนุญาตคลิปนี้ พามาชมของกินแค่นี้นะผมมาที่ ราชบุรีนะครับโพหักใช่ไหมเออบางแพ ราชบุรีนะครับมาเที่ยวบ้านพวกกัน ก็ขากลับเดี๋ยวเอากุ้งสดจากบ่อกลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับเมื่อกี้ไปสั่งไว้แล้วแล้วมีปลาหมอตัวขนาดนี้ ตัวใหญ่มากเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
นี่
โคตรปลาเลยเฮ้ย
แล้ว
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ปลาหมอยักษ์
แบบ จะมีโหนก นี่ก็ไปปล่อย
เฮ้ยจับไว้จับไว้
ไปอยู่ที่บ้านใหม่นี่นะ
อย่าดิ้นแรงดิ
ไปอยู่บ้านใหม่ลูก บ่อใหญ่
ดิ้นแรงเดี๋ยวก็ช้ำหมดนะมึง
ใส่ตู้แล้ว
ใส่ไม่ได้
แตก
แตกตู้แตก
ตู้พี่เละหมดแหละ ใส่ตัวเล็กได้ตัวใหญ่ไม่ได้
จับไว้นะ
อันนั้นครอบไว้
ปลาแรด
นี่ครอบไว้
เมียมันจะมีโหนกใช่ป่ะ
ตัวผู้มีโหนก นี่
ปลาแรด
น้ำไม่อยู่ได้มันนะ
น้ำพี่ใสอยู่
ใสอยู่น้ำใส
มันเป็นโหนก
ไม่รู้ผู้หรือเมีย
ตัวนี้เหมือนยอตัวผู้ ถ้าไม่มีปลาอื่นเดียวก็ไข่เนี่ย
โอ้โห
สองตัวเต็มมังแล้ว
ครับ นี่เอาไปเลี้ยง
คุมไปเลยคุมไปเลย
ขึ้นรถได้พี่ต้องจันเลย
ต้องรีบเลยกลัวมันตายใส่น้ำหน่อยก็ได้ให้มันนั่น
เอาน้ำใส่
โอ้ยอยู่ได้นาน จากบางเลนมาคลองตันบ้านแพ้ว
ถ้าปลาผมหายนะตั้มวังดู่โดน <laughs> คนเลี้ยง <laughs> หางานให้เด็กเลี้ยงไง จะได้ไม่เหงา
กินอาหารเม็ดนะ
ครับ
อาหารปลากินพืช
ปลาอันนี้มันกินพืช
กินพืช
ตัดกระถินให้มันกิน
แล้วของชอบของมันคือกล้วย
โอ้
พูดถึง
กล้วยสุก
ถ้าใส่ตู้ได้สวยเลย
ยก
ยกให้เหรอ
เอาเดี๋ยวผมยกไปเอา
อันนี้
ถ้านู่นต้นนี้นาน
โอ้ดินแรง
แรด
ไม่ถ้าคนจับไม่นั่นน่ะที่มันทิ่ม
โอ้มีเป็ดด้วยกลับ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  เป็ดลง
ไปหาตั้งไกลมันลอยอยู่นี่เอง
ดูดิตัวเบลอเลย กระมังไม่อยู่เลยอะกระมังไม่อยู่ตัวใหญ่มาก
ไปแล้ว
เลยอะ ตายเปล่า ตัวเป็นโอ้ยจะไปท่าไหนอะ
อันนี้
ไม่
ไม่ตายแล้ว
เก่ง
ไม่ตาย
ตัวเบลอเลยเลย
นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนในโลกจะไม่ให้หรอกเนี่ย ใส่น้ำแค่นี้พอ
ตัวผู้ตัวเมียแม่ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยดูหน่อย แม่ตัวผู้ตัวเมียดู
มันตัวผู้หรือตัวเมีย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถ้าไม่มีตัวผู้เดี๋ยวผมไปทับให้
เออดีมากเลย ให้ทิสาไง
ใหญ่มาก
ภาษาขึ้นรถขึ้นไหวไหม
ก็ผมไม่เกรงใจครับพ่อ
ไปแล้วให้แกดูก่อนแล้ว
แม่ดูก่อน
ให้แม่ดูก่อน
เนี่ย ดูให้หนูหน่อย
ดูให้หนูหน่อยแล้ว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
โหนกไม่มีมองไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้ทองหยิบนี่ทองหยอด
ตัวมันแบนมาแล้วมองไม่รู้อ่ะ ไม่เห็น
ตัวใหญ่เหมือนยังกับตัวผู้
ตัวเนี้ยตัวผู้นี่อ่ะตัวเนี้ยมองไม่เห็นนะ
ตัวนี้เมีย
เหรอตัวแบนน่ะแต่เมียตัวแบนน่ะนะ
โอ้ใหญ่มาก
น้ำมันน้อยไปเปล่า
น้ำเยอะไม่ได้
แต่ไอ้แรดนี่โคตรทนเลย
ไม่ต้องกลัว
อุดหน้าดูเลยเอามาจากไหนวะเป็นวันยังไม่ตายเลย
บางเลน
จ่าถ้าจะให้ดีอ่ะเวลาขับรถไปเอาไว้หน้ารถ
แกะไม่
ไปถึงนู่นอ่ะ
รถก็เลอะหมดแล้วนี่
ข้างหลังมีคนนั่งมีคนนั่งอยู่
ข้างหลังก่อนพี่ข้างหลังก่อน
แดดมันร้อนไงเดี๋ยวมันจะตาย
น้ำใส่อีก น้ำไม่ใส่เลย
รถด่วนอยู่รถด่วนอยู่
เพราะอะไรรู้ไหม
ตายยาก
ผมยิงจาก
เอาผ้าคลุมมา
เพื่อนหมด
ไว้สุดท้ายก็ได้
เพื่อนหมด
เอาไปเอาสวายไปเอาไอ้ปลาแรด
ปลาหมอนี่ก็ปล่อยอ่ะ
ไม่เอาไว้ย่างทำคลิป ปลาแรดนะครับเอาไว้ทำเมียที่สานะครับ เอาไว้ถวายพันว้าน เงาลูก ดูขาเขานะครับ ซ้ายขวาซ้าย เดี๋ยวลงผิดบ่อนะ อยู่บ้านใหม่ นี่แหละลงท้ายนี้แหละ แกะกระมังก่อน ตัวประมาณ3 โลได้ กินไอ้อ้วนได้เลยเนี่ย
กินได้เลย แข็งแรงอยู่
โอเคไปเดี๋ยวมันเป็นแผลเอาลงเลย เอาลงนี่เลย โอ้โห ไปแล้ว เดี๋ยวลงน้ำไม่อ่อนนะ
แข็งแรงอยู่พี่แข็งแรงอยู่
เฮ้ย เป็นแผลไหมอ่ะ
ไม่บอก ติดคนไหม
เดี๋ยวก็ไป
โอ้โห
ที่รักสิ มายกมา
มันยังนั่งน้ำอยู่
มันคือยังไงของเนี่ย
เดี๋ยวมันน้ำตื้นอะไรไงมาแล้ว
กำลังจูนอยู่กำลังจูนอยู่
จริงๆมันต้องปล่อยให้ มันจะน็อกน้ำป่ะเนี่ยคอยดูนะ โอเค ได้ปลา แรดมาทำเมียแล้ว
กำลังน็อกน้ำอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวก็ว่ายได้สะดวก
เดี๋ยวให้อาหารมันก็ขึ้นอยู่แถวๆนี้แหละ คอยดูด้วยนะบางทีมันจะลอยคอเปล่า <laughs> คอยดูด้วย ว่า ฮะ ลงแล้วลงแล้ว